ทำการเทแล้วจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบอลน้อง เห็นว่าไหนคอยถือยัง
<laughs> หอยแครงเลยจ้ะ วันนี้เมนูอันสรีใช่ไหมเมนูอย่างวันนี้
หอยแครง
เอ
มันก็จะเป็นกลิ่นแบบ หน่อยนะ แต่มันแซ่บมา พี่น้องได้หอยแครงมาโลนึง
อืม
มานี่
เอ
ว่าจะตำเห็นไหมเนี่ย มันมันเป็นอะไรที่อร่อยมากเลยนะ พอยีต้มลวก แล้วลวกหอยเป็น หอยแบบแล้วลวกแบบเลือดดำไม่ใช่เลือดแดงนะ เนี่ย เวลาแกะออกมาน้ำเต็มเงี้ย แล้วแบบ ดูด
หยุดหอย <laughs> หอย
แซ่บ
หอยแบบสดๆเลยมันนี่เจ๊เมนูตำเดฮะตำหอยดิ
ตำ เนี่ยพี่น้อง
อืม
ถ้าหอยสดมันจะเป็นแบบนี้ แบบเนี้ย
ไหนขอดูไหม
ถ้าแกะแล้วได้แบบ ถ้าหอยสดมันจะแบบนี้ ถ้าแกะ แกะได้แบบนี้เนี่ยคือแซ่บ คือมันเป็นอย่างที่แบบเนี่ย มันเต็ม ตัวเล็กแต่แต่เต็มนะจ๊ะ นี่ ตัวหน่อยแต่เต็มเด้ เนี่ย
อืม
ตัวหน่อยแต่เต็ม เนี่ย เดี๋ยวรอดูลูกนี้นะ รับรองสดแบบเนื้อเต็มเลย เนี่ยพี่น้อง ห้า เนี่ย ตัวเนี้ยอร่อยแน่นอนกินปะดูบ้างดูปะ ดูปะ
<laughs> ตามเลยตามมือกล้องนะ
ดูปะ เออถามตากล้องดูปะแต่อย่าพอได้นะ
เอ้ยแต่ก็ หอยเต็มดิ
เต็ม
ไอ้พวกจะสูตรไปจะกินได้ไหมเนี่ย
เอาให้ดูบ้างให้ดู
จุ่มว่าเถอะ
มา เอานามานี่
ให้ดู ให้ดูหอย
เออ เอา ดูหน่อย
บ้าหรือเปล่า
พี่น้อง ไม่แค่ มันก็จะมีกินหน่อยๆเด้ มันก็จะมี
หอยเหม็น
มันก็จะมีกินน้อยๆกินหงหอยนั่นล่ะเอาเลย
หอยบ่ เอากระล่างได้เหรอ
กันล่างแล้วมันบ่มีดินดอก
เออแกะ
เอามากินบ้าง
แกะแกะมันแล้วแกะมันแล้ว
มาซิมเบิ่งก่อนจะได้รู้ว่ามันแซ่บปากมันล่าเด้อดอก
สวัสดีนะครับนะ เพิ่นให้ซิมหอยเบิ่ง
เอาดูดเบิ่งเอาแซ่บ
ที่ดูหอยนะ จะว่าเถอะพี่น้อง
<laughs> ว้า ว้า
<laughs> เหม็นได้ปะ หอย
อ่ามันนี่มันเหม็นยังไงเนี่ย มันหอมมันก็มีกลิ่นของหอยอ่ะล่ะบักหอยกันว่าบักหอย
วันนี้ เซตเมนู อ่า
ตำ
ตำหอยแครง
อืมครับ
ที่จะให้เพิ่นตำหอยแครงให้ พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งกันกินแต่ยั่วน้ำลายอีกนะครับ
ตกเด้อตกเด้อนะตกเด้อ
มื้อนี้ยั่วน้ำลายอีกนะครับยั่วน้ำลายพี่น้องทุกคนเดี๋ยวซิมหอยมากันนะ
หงายเด้อ ดูด
อืม อืม
อืมไปใส่น้องอีไปใส่ละ
ได้รสชาติแบบเข้มๆ พวกหอยแครงมันจะออกเข้มๆหน่อยนึง
อืม
นะครับ
แซ่บพี่น้อง เนี่ยหอยมันเต็มมันจะเป็นอย่างเงี้ย น้ำฉ่ำ
อืม น้ำมันหอยมันหลายฮะน้ำมัน
<laughs> น้ำลายแตกติ
คือจูบหอยแห้งแท้ โอ้จูบ
แซ่บ
จูบหอยจะเลือดติดแขว
แซ่บพี่น้อง
เอ้าเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเราสิตับออกมารสชาติหน้าทางอะไรไปเบิ่งครับ
ผู้เฒ่ากินน้ำได้บ่
ได้อ่ะมาทีนี้เรามาเบิ่งไม่อ่านเราตำมังหุงกันพี่น้องตำมังหุงใส่หอยแครงมื้อนี้นะมา
ยา ใช้บะหุงตำหอยแครงจ้า
ขยับมานี่เลย นะ อ่ามามากินกล้องมาใกล้ๆนี้มา
นั่นคือแบบนั้นแหละลงไปได้ปะ จ้า
หลังจากจุ่มเฮาได้ถ่ายคลิปกันเรียบร้อยืแล้วมื้อนี้ก็ตำหอยแครงสู่พี่สู่น้องเบิ่งเลยมื้อนี้จัดจวดไม่ไงถ้าเป็นภาษาบ้านเฮาก็ตอนนี้เพิ่นกำลังกำลังซอยมะเขือเคือลงไป
อ ม
มักภาษาใส่พูดกับมักแคเลียนบ่
บักเคียเคีย
มัก มักเคีย
บักเคียเคีย
บ้านเฮาก็มะเขือเคือ
เปรี้ยวหน่อยเนาะ
สุดยอดของความอร่อยนะฮะ
เปรี้ยวหวานเนาะ
จะบอกเลยว่าถ้าอัญชลีเดี๋ยวตำแล้ว
กินบ่ได้
แซ่บ แซ่บฟ้าปีน ปกติใจมือกล้องได้ตำ
แมน
อืมมือกล้องเป็นรสชาติมาตรฐานอยู่แล้ว
โอ้ยถ้าอันสลีตำน่ะมันก็สิบ่แซ่บจั่งใด
อืมใส่หลายก็แซ่บหลายนะแป้งนัวนะ
พี่น้อง
ใส่แป้งนัวก่อน
ผู้เฒ่ากินบ่ได้
มันผลเฮมัน <laughs> ซื้อผงด้วย
เพราะว่าเขาใส่ข้าวปุ้นด้วยเธอ
ฮะ
น้ำปุ้นมันจะดูดน้ำนะ
เออนั่นแหละ นะบัดนี้ ลงครกแล้วครับอันนี้พี่น้อง
แกะอย่ายืนเว้าเฉยๆแกะ ลงครกก็ได้บัดนี้พี่น้อง ว้าว โอเค อืมติดมือ
ผักเลย อ้วนฟังเสียงก็ ฟังเสียงที่เลยพี่น้องกรอบกรอบกรอบเลย
อืม โอเคเลยบาดนี้
พี่น้องเลยนะ โอ้เมนูยำบายบายพี่น้องเอ้ยสุดยอดของความอร่อยนะฮะอีสานบ้านเฮากับจังซี่แหละพี่น้องตำมะฮุ่ง
ทำการเทแล้วจ้า อืม โทษเด้อน้องเลย
ร่างการงานสร้าง เสื่องโคกก่อน
มาจ้าพี่น้องบัดนี้ จวดๆน้ำกัน
ทุกคู่ทุกคนเลย
หอยแครงแบบจุกๆโลนึงมา
อืมอ่ะไปเลยพี่น้อง ได้ เฮ็ด
อยากกินน้อ
เซิร์นผู้
มื้อนี้จะพา
เซิร์นผู้เฒ่าขึ้นข้างบนเลยจ้
จะพาพ่อหนิง
นี่เนี่ยแก้วบ่
า
กินหอย
เนาะ
<laughs>
มื้อนี้เมนูมื้อนี้
อ่ะคือไปพูดกันเชิญจะนั่งได้ป่ะ
หอยได้มื้อนี้
สินั่งแก๊สตรงนี้
ฮะ กินหอยแรงดี
ดูหอย เดี๋ยว กินหอยแรงดี นี่ ช่องไม้นี่ปลาร้าชาแนลนี่นี่รับเชิญมาจากอี ปลาร้า ช่องอะไรนะป๋า
อ่าชาพยอม
โอ้ปลาร้าจ้า
โอ้ย
อะไร มันปลาลาดชาแนลเนาะเออแต่ปลาลาดชาแนลเนาะปลาลาดชาพยอมอืมมา
ผู้ติดตามแสนกว่าไม่เห็นเลยเนี่ย
เอาข่าวเขาดิ
อยู่นี่ สามช่องครับอยู่ร่วมกันนะฮะเออ
อืม
มีแก้บ่เนา
เอา มีใน
มี
ะ
แก้บ่เนาะ
<laughs> มีนักแก่บ่เนาะ
ฮะ
ตำหอยแข้ง เป็นตะแซ่บ
อื ม
เจ๊การอยู่เนี่ย
อืมสุดยอด
ฝีมือผู้ใดว่าคือแซ่บครับ
ฝีมือลูกไผ่
ฝีมืออัญชลีตัวเนี่ยแซ่บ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 
ฝีมืออันชลี
นี่กระถินหมักหมักกระถินบ้านเฮา
มักกะเซ
มักกะเซ ผู้ไทยของเฮาเลยก็
มักกะเซ
มักกะเซ มักกะเซแม่คำหยาบนะครับมักมากกะเสียกกันมักกะเสียก
มักกะเซ
มากกะเสียก
มักกะเซ
บ้านเขามักกะถิน
มักกะเกษตรสิ
เกษตรเกษตรสมบูรณ์
อ่านกัน
เกษตรเกษตรผักกระเฉดน้ำต่างหากแม่นเด้อ
อ่ะ เอาเกษตรน้ำต่างหาก
อืม
นี่ผักกระเฉด
วันนี้ผักเกษตร
เออเกษตร ผู้ไทยว่าผักกระเส
ผัก ใส่ผักเกษตรเป็นไง
ผักกระเซ
ใช่อยู่อ่ะ
มีท่านสิ
มีการซิม
นั่นได้กินอยู่แล้วอ่ะเอ้าได้ให้มันกินก่อนอย่ายำข้าวเปื้อ
ต้องพ่อแข็ง
กินเปลือกเลยไว้นี่
โอ้ ยเนาะ
บักหอยนี่โอ้ยหน่วยตึงขนาดเลยพี่น้องหอยหน่วยตึงนี่นี่ อื้อหือ
แม่นหอยมันเต็ม
อื้อหือ